เจริญธรรม ผู้มุ่งใฝ่หาความงดงามแห่งชีวิต ผู้มุ่งใฝ่หาความดีงามที่ถูกหลักถูกธรรม เราปรารถนาที่จะได้รับพรไหม หลายๆคนก็อยากได้รับพรเนาะ จะทำอะไรก็ไปขอพร ขอพรจากใคร บางคนก็ขอพรจากพ่อจากแม่ พ่อแม่ให้พรเราได้ไหม บางคนก็ขอพรจากพระ พระให้พรเราได้ไหม พ่อแม่เป็นผู้ปรารถนาดีกับเรา การที่นั่นแนะนำให้เราดำรงตนอยู่ในความดี นั่นแหละเป็นพร พระผู้มุ่งปรารถนาจะให้เราได้เดินไปถูกหลักถูกธรรมในความงดงาม แนะนำสั่งสอนเราในทางที่ถูกที่ควร ให้เราได้ลงมือปฏิบัติ นั่นแหละเป็นพร เดี๋ยวนี้เราหาพรกันง่ายหรือเปล่า เปิดไลน์ขึ้นมาก็จะมีคนส่งคำอวยพรเต็มไปหมด อวยพรทุกวัน ขอให้ประสบแต่ความร่ำรวยเจริญงอกงาม ถ้าคำต่างๆเหล่านี้ มีคน100 คนให้เรา เราได้รับพร100 ครั้ง และชีวิตเราก็จะดีงามยิ่งขึ้น เป็นไปตามคำพรนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ ก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ วันๆก็สรรหาส่งกันแต่พรให้คนนั้นคนนี้ วันๆก็คอยเปิดวันนี้จะมีใครอวยพรเราบ้างเนาะ พรแปลว่าอะไร พอพานรอเรือ ก็เป็นคำเดียวกับคำว่าวอแหวนรอเรือ วระ วระแปลว่าประเสริฐ เพราะงั้นพรก็แปลว่าประเสริฐ ความประเสริฐเกิดจากอะไร เราได้เคยพูดคุยกันว่าความประเสริฐ ความดีงาม เกิดจากฤกษ์ เกิดจากยาม ก็ไม่ใช่ งั้นพรหรือวระ มันเป็นความประเสริฐนี้ เกิดเพราะใครให้มาได้หรือไม่ หรือเกิดจากเราต้องทำเอง งั้นมีบทกลอนอยู่บทกลอนที่บอกว่าพรประเสริฐเกิดด้วยตน พรใดๆต่างล้วนวจีจำ ยนสู่ตนหลากคำบ่ร้าง เพียรทำเปลี่ยนเปี่ยมจิตนำผุดผ่อง ใจสว่างงามสล่าง จึงสร้างเกิดพรแด่ตน เขาบอกพรใดๆต่างล้วนวจีจำคืออะไร เราฟังคำให้พรเยอะแยะมากมาย ให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มีชื่อเสียงเกียรติยศ ให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ให้มีความสุขความเจริญ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ โภคะ พละธนสารสมบัติ โอ้ คำงดงามทั้งนั้นเลย ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้ประสบความสุขความเจริญ นี่คือพรทั้งนั้น ต่างๆเหล่านี้ ล้วนวจี ล้วนเป็นคำกล่าว คำพูด คำอ่าน ที่จำสืบต่อกันมาใช่ไม่ใช่ ถึงได้บอกว่าพรใดๆต่างล้วนวจีจำ ก็จำมาแล้วก็พูดต่อกันไป ถามว่าถ้าวันนี้มีคนเป็นล้านคนเลยให้พรเรา ชีวิตเราจะดีขึ้นไหม วันนี้มีคนเป็นล้านคนเหมือนกัน สรรเสริญยกย่องเรา โดยเขาไม่รู้ความจริง ว่าเราควรจะได้รับคำสรรเสริญหรือไม่ ก็เป็นแค่คำเพ้อๆทั้งนั้นแหละ นั่นถึงบอกพรใดๆต่างล้วนวจีจำ ยนสู่ตน หลากคำบ่ร้าง ทุกวันคำเหล่านี้เยอะแยะมากมายไปหมด แล้วคำเหล่านี้ ถ้าทำให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆทำให้ชีวิตประเสริฐขึ้นได้จริงๆ เพราะพรไว้ว่าประเสริฐไง คนก็คงไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆ เปิดไลน์ทุกวันก็ได้ เปิดเฟซทุกวัน แล้วก็อ่านคำพรเอา โอ้ย ชีวิตนี้ วันนี้ ได้พรเยอะเหลือเกิน ประเสริฐเหลือเกิน ชีวิตจะต้องดีแน่ๆ จะเป็นไปได้ไหม งั้นเพียรทำ เปี่ยมจิตนำ ผุดผ่อง ลองเปลี่ยนซะใหม่สิ ลองมีความเพียร มีวิริยะ ให้ถูกหลักถูกธรรม โดยให้จิตเราเนี่ยนำไปสู่ความผ่องแผ้วผ่องใสผุดผ่องเสีย ให้ใจเราสว่าง จึงสร้าง เกิดพรแก่ตน ใช่หรือไม่ใช่ เพราะงั้นชีวิตวันนี้เราจะประเสริฐจะดีงามไม่ใช่เพราะ ใครให้พร สรุปแล้วพรต้องทำเองใช่ไหม ดุจดังคำที่พระองค์ตรัสไว้เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน โกหินาโถปโรสยา คนอื่นไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ เพราะงั้นเราอยากได้สิ่งประเสริฐอยากได้พรก็ต้องทำเอง คนอื่นใครเล่าจะมาให้พรเราได้ เอาสิ่งประเสริฐมาให้เราเป็นไปไม่ได้ แต่ตัวเราเองอยู่ๆมันจะเกิดความดีงามเกิดความประเสริฐมาก็ไม่ใช่อีกพระองค์เลยตัดต่อจากสองประโยคนี้ว่า นอกจากอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโกหินาโถปโรสยาคนอื่นไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ อัตนาหิสุทันเตนะ บุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว นาถังลภติทุลพังย่อมได้ที่พึ่ง ที่หาได้ยาก เพราะงั้นเราอยากให้ชีวิตประเสริฐอยากให้ชีวิตเกิดมงคล เราก็ต้องฝึกตน ให้ดี ฝึกให้ดีนะ ไม่ใช่ฝึกให้มันไม่ดีนะ จึงได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก นั่นคืออะไร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ตนเนี่ยฝึกตนได้ดีแล้วจึงจะได้ที่พึ่งนั้น เพราะงั้นวันนี้อยากจะมีชีวิตประเสริฐอยากมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพรด้วยมงคล ก็จงต้องฝึกตนไปในทางที่ดีและลงมือทำสิ่งที่ดี ตกลงใครก็ให้พรเราไม่ได้ ยกเว้นตัวเราเอง เรานี่แหละเป็นคนเดียวในโลกที่จะ ให้พรเราให้ความประเสริฐแก่เรา หลายคนเผลอคิดนะ ว่าถ้าฉันได้ฟังคำนี้จากคนนี้โอ้ชีวิตจะประเสริฐจะงดงาม ถ้าฉันได้อยู่ใกล้คนนี้ชีวิตจะประเสริฐจะงดงาม แค่นั้นไม่พอหรอก ต้องเข้าไปถึงแก่น ว่าการที่เราอยู่ใกล้คนนี้ ท่านได้สั่งสอนเราอย่างไร เป็นคำสั่งสอนที่ดีไหมและเราน้อมนำมาปฏิบัติหรือไม่ ในสมัยพระพุทธองค์ มีคนที่คอยติดตามอยากอยู่ใกล้พระพุทธองค์ แต่ไม่สนใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนว่า อย่างนั้นไม่ได้เหมือนกับอยู่ใกล้เรานะ อย่างนั้นไม่ได้เกิดมรรคผลอะไรขึ้นมาเลย ต่อให้เกาะชายสังคติเราก็ไม่ได้นำไปสู่สิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐใดๆทั้งสิ้น แต่วันนี้ต่อให้ไม่ได้อยู่ใกล้เรา แต่ได้น้อมนำธรรมคำสอนที่เราตรัสเอาไว้ไปปฏิบัติ นั่นแหละ ความประเสริฐ ความดีงามทั้งหลายแหละจึงจะบังเกิดได้ เพราะฉะนั้น อย่ามัวหาพรนอกตัว อย่ามัวมองหาความประเสริฐนอกตัว แต่จงสร้าง พร สร้างความประเสริฐ จากตัวเราเอง เริ่มสร้างจากใจเรา มโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลาย มีใจ เป็นประธานใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจนั่นเอง อยากพบสิ่งประเสริฐ ก็สร้างจากใจเรา แล้วลงมือกระทำให้มันบังเกิดขึ้นมาตามที่ใจเราปรารถนา เพราะฉะนั้นวันนี้ ในเรื่องของ พร สร้างธรรมเอาเอง สร้างสิ่งดี สิ่งดีมันเกิดนั่นคือพรสำหรับเรา คิดสิ่งดี สิ่งดีบังเกิดนั่นคือพรของเรา ทำสิ่งดี สิ่งดีบังเกิดนั่นคือพรของเรา พูดสิ่งดี นำสู่สิ่งดีให้มันเกิด นั่นคือพรของเรา งั้นคิดดีพูดดี ทำดี พรประเสริฐเกิดด้วยตน พรใดๆต่างล้วนวจีจำยนสู่ตนหลากคำบ่ร้าง เพียรทำเปี่ยมจิตนำผุดพอง ใจสว่างงามสล่างจึงสร้างเกิดพร แด่ตน ก็ขอ กล่าวคำเจริญธรรม กับทุกท่าน ขอให้น้อมนำสิ่งดีเข้าสู่ชีวิต ของตน ด้วยตน ขออนุโมทนา